สวัสดีครับ พบกับครูนิพนธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีใครยังไม่เคยเห็นรุ้งบ้างครับ ครูเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็น แต่มีใครเคยเห็นรุ้งสองตัวพร้อมกันบ้างครับ อย่างภาพนี้ การที่เราจะเห็นรุ้งสองตัวพร้อมกัน อาจจะเป็นโอกาสที่หายากหน่อยนะครับ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตรุ้งทั้งสองตัวให้ดีๆนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ารุ้งทั้งสองตัวนี้ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียว รุ้งตัวล่างนะครับ จะมีเฉดสีไล่ตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปจนกลายเป็นสีแดง ส่วนรุ้งตัวบนจะไล่เฉดสีตั้งแต่สีแดงจนกลายเป็นสีม่วงครับ น่าสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่ารุ้งทั้งสองตัวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการกระจายของแสงที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ครับ เรามาดูวิธีการสร้างรุ้งอย่างง่าย ๆ กันนะครับ เดี๋ยวครูนะครับจะฉายแสงจากกล่องแสงให้ตกกระทบกับปริซึมรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตนะครับ แนวการเคลื่อนที่ของแสงภายในปริซึมและเมื่อแสงเคลื่อนที่ออกจากปริซึมครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใช้คัตเตอร์เจาะช่องเล็กที่ขอบกระดาษสีดำบริเวณกึ่งกลางด้านยาวให้สูงจากขอบประมาณ 2 เซนติเมตร พับขอบกระดาษทั้งสองด้าน ปิดไฟให้มืด นำกระดาษสีดำและไฟฉายวางบนโต๊ะ เปิดไฟฉาย แล้วนำปริซึมสามเหลี่ยมมาวางบนโต๊ะ และนำกระดาษสีขาวมาวางด้านหลังของปริซึม สังเกตผล
เห็นไหมครับว่าถ้าเราฉายแสงให้ตกกระทบกับปริซึมรูปสามเหลี่ยม แสงจะมีการหักเหเมื่อเข้าสู่ปริซึมแล้วก็ออกจากปริซึมครับ แล้วแสงที่ออกจากปริซึมจะปรากฏเป็นสีต่างๆเราเรียกแสงสีต่างๆนี้ว่าสเปกตรัมของแสง แล้วสเปกตรัมของแสงเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราฉายแสงให้ตกกระทบกับปริซึม แสงจะเกิดการหักเหบริเวณรอยต่อระหว่างอากาศกับปริซึม ซึ่งเกิดขึ้น2ครั้งใช่ไหมครับขาเข้าครั้งหนึ่งแล้วก็ขาออกอีกครั้งหนึ่ง และเนื่องจากแสงแต่ละสีเนี่ยเคลื่อนที่ในปริซึมด้วยอัตราเร็วที่แตกต่างกัน ทำให้เมื่อแสงเกิดการหักเหเนี่ยก็จะมีมุมหักเหที่แตกต่างกันด้วย แสงแต่ละสีจึงกระจายออก แล้วก็ปรากฏบนฉากที่ตำแหน่งแตกต่างกัน ปรากฏการณ์นี้เราจะเรียกว่าปรากฏการณ์กระจายของแสงครับ นอกจากนี้นะครับครูยังมีอีกวิธีหนึ่งในการสร้างรุ้งขึ้นมา ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ กะละมังครับ น้ำเปล่า แล้วก็กระจกเงาราบครับ นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์3อย่างนี้ครูจะสร้างรุ้งขึ้นมาได้อย่างไรครับ ลองมาดูกัน วิธีการในการสร้างรุ้งอย่างง่ายๆนะครับครูจะนำกระจกเงาราบนี้วางลงใต้น้ำและไปรับแสงอาทิตย์ครับ นักเรียนสังเกตเห็นสเปกตรัมของแสงที่ปรากฏบนผนังไหมครับ นักเรียนคิดว่าการเกิดสเปกตรัมของแสงนี้ มีกระบวนการคล้ายกับการเกิดสเปกตรัมของแสงจากปริซึมหรือเปล่าครับ แน่นอนครับนักเรียน สเปกตรัมของแสงที่นักเรียนเห็นบนผนังก็สามารถอธิบายได้ด้วย การหักเหของแสงแล้วก็การกระจายของแสงครับ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อแสงอาทิตย์เคลื่อนที่เข้าสู่น้ำเนี่ยก็จะเกิดการหักเหครั้งหนึ่ง เพราะว่าต้องผ่านรอยต่อระหว่างอากาศกับน้ำ แสงที่หักเหไปตกกระทบกับกระจกเงาราบก็เกิดการสะท้อนออกมา แล้วก็เกิดการหักเหอีกครั้งหนึ่งเมื่อเคลื่อนที่ออกจากน้ำสู่อากาศ และในทำนองเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของแสงในปริซึมนะครับแสงแต่ละสีก็เคลื่อนที่ในน้ำด้วยอัตราเร็วที่แตกต่างกัน ทำให้เมื่อแสงเกิดการหักเหก็มีมุมหักเหที่แตกต่างกันทั้งเข้าและออกจากน้ำครับ ในที่สุดจึงเห็นแสงแต่ละสีกระจายออกมาปรากฏเป็นสเปกตรัมของแสงขึ้นครับ นักเรียนรู้จักการกระจายของแสงแล้วใช่ไหมครับ มาช่วยกันทำแบบฝึกหัดข้อนี้กันหน่อยครับ จากภาพนะครับ การกระจายของแสง เมื่อฉายแสงผ่านปริซึมควรเป็นไปตามภาพใดครับ มีอยู่4ช้อยนะครับ ให้นักเรียนลองดู เป็นไงบ้างครับข้อนี้ตอบได้ไหมครับ ข้อนี้เฉลยอะไรครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะครับ เพราะแสงที่เคลื่อนที่ผ่านปริซึมเนี่ยจะเกิดการหักเห2ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็มีการกระจายของแสงแล้ว เพราะฉะนั้นข้อคอควายกับงองูเนี่ยการหักเหครั้งแรกเนี่ยไม่มีการกระจายของแสงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคอควายกับงองูนี่คือไม่ถูกต้อง แล้วก็แสงสีม่วงเนี่ยจะมีอัตราเร็วในปริซึมต่ำที่สุด มุมหักเหน้อยที่สุดนะครับ ส่วนแสงสีแดงเนี่ยมีอัตราเร็วในปริซึมสูงที่สุด จึงมีมุมหักเหมากที่สุด แสงที่หักเหผ่านปริซึมเนี่ยจึงกระจายออก โดยสีม่วงจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็สีแดงจะอยู่ด้านบนครับ แล้วการกระจายของแสง สามารถอธิบายการเกิดรุ้งที่แตกต่างกันทั้ง2ตัวได้อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
การเกิดรุ้งสามารถอธิบายได้ด้วยการกระจายของแสง โดยเมื่อแสงเคลื่อนที่จากอากาศเข้าไปในหยดน้ำจะเกิดการหักเหของแสงแต่ละสี จากนั้นแสงจะเกิดการสะท้อนภายในหยดน้ำก่อนจะเคลื่อนที่เข้าสู่ตาคนทำให้เรามองเห็นแสงสีต่างๆ เกิดเป็นแถบสีของรุ้ง ในบางครั้งเราอาจมองเห็นรุ้งเป็นสองแถบเรียงซ้อนกันไป โดยพบว่าแถบสีของรุ้งที่อยู่ด้านบนจะสลับลำดับกับรุ้งแถบสีที่อยู่ด้านล่าง เรียกรุ้งแถบสีที่อยู่ด้านล่าง เรียกว่ารุ้งปฐมภูมิ และเรียกรุ้งแถบที่อยู่ด้านบน เรียกว่ารุ้งทุติยภูมิ รุ้งปฐมภูมิเกิดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบหยดน้ำจากด้านบน เกิดการสะท้อนภายในหยดน้ำหนึ่งครั้ง โดยแสงสีม่วงจะหักเหออกมาอยู่เหนือแสงสีแดง รุ้งที่เกิดการสะท้อนในหยดน้ำหนึ่งครั้ง เรียกว่ารุ้งปฐมภูมิ คนจึงมองเห็นรุ้งมีแถบด้านบนเป็นสีแดงจากหยดน้ำที่อยู่สูงกว่า และมองเห็นรุ้งมีแถบด้านล่างเป็นสีม่วงจากหยดน้ำที่อยู่ต่ำกว่า ส่วนรุ้งทุติยภูมิเกิดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบหยดน้ำจากด้านล่าง เกิดการสะท้อนภายในหยดน้ำสองครั้ง โดยแสงสีม่วงจะหักเหออกมาอยู่ด้านล่างแสงสีแดง คนจึงมองเห็นรุ้งที่มีแถบด้านบนเป็นสีม่วง จากหยดน้ำที่อยู่สูงกว่า และมองเห็นรุ้งที่มีแถบด้านล่างเป็นสีแดง จากหยดน้ำที่อยู่ต่ำกว่า
สุดท้ายนี้เรามาร่วมกันสรุปบทเรียนกันครับ บทเรียนนี้เราจะพูดถึงการกระจายของแสงนะครับ ซึ่งก็คือปรากฏการณ์ที่แสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางแล้ว แสงสีต่างๆ เกิดการหักเหด้วยมุมหักเหที่ต่างกัน ทำให้แสงแต่ละสีแยกออกจากกันเกิดเป็นสเปกตรัมของแสงครับ ซึ่งการกระจายของแสงนี้สามารถนำไปใช้อธิบายปรากฏการณ์การเกิดรุ้งได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน อย่าลืมนะครับว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเรา เช่นรุ้งที่สวยงามและแปลกตา ก็สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ครับ ตอนหน้าจะมีเรื่องอะไรสนุกๆ นักเรียนต้องคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ